สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จัก และแนะนำวิธีการใช้งาน XALFLU Airmaster ที่ใช้รักษาโรคหอบหืด และโรคทางเดินหายใจอุดกั้นเรื้อรังค่ะ XALFLU Airmaster มีส่วนประกอบอยู่ทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ตัวเครื่อง XALFLU Airmaster ส่วนที่ สอง ฝาเปิดปิด ส่วนที่ สาม ปุ่มเปิดสีแดง ส่วนที่ สี่ จุดแสดงปริมาณยาคงเหลือ และส่วนที่ ห้า ปากกระบอกใช้สูดยา และสำหรับวิธีการใช้งาน XALFLU Airmaster มีดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดเครื่องโดยใช้มือข้างหนึ่ง กดปุ่มสีแดงด้วยนิ้วหัวแม่มือ ขั้นตอนที่ สอง ใช้มืออีกข้างดันฝาครอบออกด้วยนิ้วหัวแม่มืออีกข้าง จนได้ยินเสียงคลิก ขั้นตอนที่ สาม ก่อนใช้งานควรหายใจออกให้สุด อย่าพ่นลมหายใจเข้าไปในเครื่อง และถือเครื่องแนบริมฝีปากให้สนิท พร้อมสูดลมหายใจเข้าทางปากให้เร็ว แรง และลึกที่สุด จากนั้นกลั้นหายใจไว้ สิบ วินาทีหรือนานที่สุด หลังจากนั้นจึงหายใจออกอย่างช้าๆ เมื่อสูดยาเสร็จเรียบร้อย ให้เลื่อนฝาครอบกลับมาตำแหน่งเดิม จนได้ยินเสียงคลิก ส่วนวิธีการทำความสะอาดหลังการใช้งาน ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดเท่านั้น ห้ามนำอุปกรณ์ไปล้างน้ำ หรือใช้ผ้าเปียกเช็ดทำความสะอาดค่ะ
Mega, we care.